สวัสดีค่ะ วันนี้ครัว Kingdao Style นะคะ จะมาพูดถึงอาหารสุขภาพดีกับเรื่องราวดีๆที่เราจะมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะทำแป้งข้าวหมากโฮมเมดซึ่งเป็นภูมิปัญญาไทยนะคะที่เขาจะทำกันไว้ทานเล่นนะคะ ซึ่งประโยชน์สูงมากเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของมีจุลินทรีย์พรีไบโอติกตัวดีในการช่วยปรับนะคะให้ระบบขับถ่ายระบบย่อยของเราดีขึ้น อย่างที่เขาพูดว่าสวยใสไร้สิวนะคะนี่ใครกำลังหาตัวเลือกในการหาของว่างทานในมื้ออาหารนะคะ เราสามารถทำแป้งข้าวหมากโฮมเมดทานกันในครอบครัวของเราได้นี่เราทำไว้ทานกันเองเนาะเพราะว่าเราใส่ใจและห่วงใยในสุขภาพกันช่วงนี้เทรนด์การดูแลตัวเองก็เยอะเนาะโรคภัยต่างๆก็เยอะเพราะฉะนั้นแล้วเราหันมาทำอาหารกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ปรุงกันเองนะคะ เราจะนำข้าวเหนียวนะคะนี่หนึ่งกิโลกรัมนะคะมาทำความสะอาดด้วยน้ำดื่มหรือน้ำที่ผ่านการกรองนะเพื่อจะไม่มีคลอรีนนะคะ เราจะทำการล้างซาวข้าวเหนียวให้สะอาด จากนั้นค่อยแช่ค้างไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมาล้างข้าวเหนียวกันก่อนค่ะค่ะขั้นตอนนี้นะคะเป็นการทำความสะอาดข้าวเหนียวนะคะ เราจะล้างจนน้ำมีความใสเลยละค่ะ แล้วก็คัดนะคะนำสิ่งที่ติดเจือปนมาหรือสิ่งที่อยู่ในข้าวเนี่ยเอาออกให้หมดนะคะ เพื่อข้าวเหนียวตอนทำเสร็จจะได้ขาวสะอาดนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ซาวนะคะ ล้างข้าวเหนียวเรียบร้อยนะคะ สองน้ำนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็แช่ค้างทิ้งค้างไว้สัก สี่ถึงห้า ชั่วโมง จากนั้นค่อยนำไปนึ่งนะคะ ในกระบวนการนึ่งแล้วก็นำมาผสมเพื่อทำแป้งข้าวหมากกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นการนึ่งข้าวเหนียวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวเหนียวประมาณ สามสิบ นาทีนะคะเตรียมหวดไว้แล้วจ้ะค่ะที่เรานึ่งนะคะอ่านึ่งได้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาเทผึ่งให้ข้าวเหนียวเย็นตัวก่อนเนาะให้มันคลายความร้อนนะคะโดยแผ่ไว้ลักษณะนี้ เดี๋ยวเราให้ข้าวเหนียวเย็นแล้วเราก็จะนำมาล้างน้ำสะอาดนะคะ น้ำดื่มหรือน้ำที่ผ่านการกรองแล้วนะคะ สักสองน้ำให้คลายยางออกนะคะ เดี๋ยวเราให้ข้าวเหนียวเย็นก่อนจ้ะขั้นตอนนี้เป็นการล้างนะคะข้าวเหนียวที่เรานึ่งแล้วนะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาด น้ำดื่มที่สะอาดของเรานี่แหละค่ะสองน้ำนะคะ ให้ยางของข้าวเหนียวเนี่ยคลายตัวหรือให้เม็ดนะคะ ใสแบบนี้นะคะ ไม่มียางนะคะ เดี๋ยวเราจะนะคะผึ่งให้ข้าวเหนียวที่เราล้างยางนะคะ ให้มันแห้งสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมในการทำแป้งข้าวหมากของเรานะคะ แป้งข้าวก็คือใช้ลูกแป้งข้าวหมากสองลูกนะคะ ประมาณลูกเท่าหัวนิ้วโป้งเรานี่นะคะนะคะทำบุบให้ละเอียดเป็นผงแบบนี้เลยนะคะสองลูก แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะหนึ่งกิโลกรัมนี่นึ่งล้างแห้งผึ่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะผสมกันเลยนะคะแล้วก็ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะ หรือบางสูตรเขาก็ไม่ใส่นะคะ แต่อันนี้เราจะใส่น้ำตาลทรายขาวเข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยค่ะ เราจะผสมทีละครึ่งนะคะ เพื่อให้แป้งข้าวหมากนะกับข้าวเหนียวน้ำตาลทรายคลุกเคล้ากันให้เข้า ให้เข้าที่เลยเนาะเดี๋ยวจะโรยผงแป้งข้าวหมากลงไปก่อนนะคะ ทีละครึ่งค่ะ นี่โรยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกกันค่ะ เม็ดข้าวจะขาวสะอาดนะคะ แล้วก็ไม่มียางมากแล้วนะคะ เพราะเราล้างไปด้วยน้ำดื่มนะคะ ถึงสองรอบเลย เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยจ้ะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะ นี่ ประมาณสองคืนนะคะ ก็จะ ทานได้แล้วนะคะสำหรับแป้งข้าวหมากสูตรโฮมเมดนะคะทำง่ายๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะบรรจุนะคะ ลงในภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้นะคะสำหรับแป้งข้าวหมาก ทิ้งไว้สองคืนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูกัน แล้วก็มาชิมให้ดูกันด้วยนะคะ ประโยชน์เยอะจริงๆนะคะ ต้านการอักเสบช่วยเป็นในเรื่องของระบบการย่อยนะคะ และการดูดซึมจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ของเรา เพราะฉะนั้นปรับสมดุลเลยล่ะค่ะ นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านขนมหรืออ่า ภูมิปัญญาอาหารแบบโบราณนี่นะคะ มีประโยชน์มากๆเลย งานทำก็ง่ายมากนะคะเรามีสูตรละเอียดให้เลยนะคะ ที่ช่องของ Kingdao Style นะคะ อาหารสุขภาพดีกับเรื่องราวดีๆ ที่เราสามารถทำเอง และมอบเสิร์ฟความสุขดีๆ ให้กันกับคนในครอบครัวของเรานะคะ ทานแต่พอดีเนาะนี่แต่เราทำเยอะหน่อยเดี๋ยวเราก็จะแบ่งปันให้ เพื่อนบ้านเราได้ชิมด้วยนะคะ